สวัสดีครับกับ LINE Rangers ดูทีมให้ดูหน่อย โอเคครับน้องคนนี้ก็สัญลักษณ์แปลกๆนิดหน่อยวงเล็บใหญ่ๆอย่างนี้ เออก็ทำถ้ามาแปลกๆนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็ไป search ในโปรแกรม LINE ล่วงหน้าแล้ว จะได้ชัวร์ๆ โอเคครับด่านถูกชื่อถูกแล้วนะ ไอ ดี ถูก search ดูแล้ว คืออยากให้เช็คของตัวเองก่อนนะ คือพี่ก็บางทีก็ หลายคนไงก็บางทีก็ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างลืมๆไปบ้าง อาจจะไม่ครบเออ ไอ ดี ก็คือ job heat lock ครับ J O B H E A T R O C K job heat lock ดูทีมกันครับ อยากให้จัดทีมผ่านด่าน stage พิเศษของแกะ อืม ดูทีมชุดนี้ก่อน ถ้าจะไปลุยพวกด่านพวกนั้น มันก็จะยากนิดนึงนะ แต่มีแปดดาวเว้ย คือด่านมัน ยัดป้อมไม่ได้ไง ก็ต้องแบบตีป้อมแตกก่อน ตีป้อม ไอ้ ตีป้อมยิงก่อน ถึงจะเข้าไปลุยด้านในได้ ซึ่งดูน้องแล้ว ก็ยากอยู่แหละ เนี่ยตัวตีป้อมยิงอย่างเงี้ย มันต้องเป็นตัวตีปกติ skill จะไม่โดน เนี่ย Pilot Edward ช่วยได้ และไอ้พวกตัวเล็กๆนี้ไม่แน่ใจมันมันตีป้อมไม่ได้อะน้อง ต้องไปดูคลิปเก่าๆพี่นะว่าแรกๆพี่ใช้วิธีไหนผ่าน ตอนที่ยังไม่มีตัว ไอ้หมัดไฟอะ ต้องไปดูช่วงนั้น พอผ่านมานานแล้วพี่ก็ลืม แต่อย่างเงี้ยไม่ตีสแปนก็จะลำบาก เอ๊ะแต่ก็ได้นะ ถ้าโอ้ตีป้อม skill มันก็ไม่ติดครับ มันจะเริ่มติด skill ก็ต่อเมื่อสู้กับ Ranger ฝ่ายตรงข้าม สู้กับศัตรู ถ้าสู้กับป้อมนี่มันไม่ออก skill ดังนั้นเราต้องหาตัวแบบตีป้อมแรงๆไง เพื่อจะได้ทะลุไปตีฝ่ายตรงข้าม เพื่อยึดป้อมและไปตีฝ่ายตรงข้ามให้ได้เร็วที่สุด แต่เซตนี้พี่ไม่แน่ใจเลย ตัวเล็กไม่ควรใส่แหละ หรือว่าเคยใส่วะ เอาเป็นความเชื่อตอนนี้แล้วกันนะ ถ้าไม่ตรงก็ตามแล้วไม่ผ่านก็ไปดูอันเก่าๆแล้วกัน ส่วนใหญ่ก็ตีเดี่ยวก็ได้ แต่ตีเดี่ยวมีไม่ต้องเยอะนะ แต่ยังไงเลเน่มันแปดดาวยังไงก็เก่งอ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่ได้นี่มาก็เลยยิ้มได้ไง ต่อยป้อมกระจาย ตีก็หนักอยู่แล้วถ้าสเปซแถมโดนตัวอื่นอีก เนี่ยพวกตัวท็อปรุ่นใหม่ๆเนี่ยได้ได้ได้หมดแหละ แต่น้องมีเลเน่ก็ได้อยู่ตีป้อมอยู่ ถึงถึงจะตีช้าไปหน่อยก็เถอะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มี <laughs> มันก็ดีกว่าตัวตัวอื่น แกะนี่ใช้ใช้ได้นะครับช่วยตีป้อมได้ ถึงจะยังเบาก็เถอะมันก็ช่วยสเปซไงเผื่อจะโดนตัวหลังป้อมด้วย โอ้มีเจมเทวดาด้วยน้องเอ้ยมีเยอะกว่าพี่อีก ล่าเก่งกว่าพี่ใช่ไหมเนี่ย พี่เออสอนก็จับตัวเองจับไม่ได้เนี่ย อืมทีมไหนดีล่ะ อ่ะก็มีแซนเจ็ดดาวนี่ แซนมันตีป้อมไม่เก่งก็เถอะก็ ยังดีกว่าไม่มี ก็มังกรแล้วกัน ถึงถึงถึงจะช้านะแต่ด่านมันไม่กว้างมากไงครับด่านหกอะ ด่าน Special Stage มันไม่กว้างมาก ก็เอามังกรไปมันตีสเปซด้วย ตีช้ามาหน่อยก็เถอะแต่ก็ยังดีกว่าไม่มี ตัวก็เยอะนี่ ก็หาพวกดาวสูงๆไปลุยแล้วกัน มังกรหนึ่งอะ ต้องเอาไปลองสลับกันเองดูนะพี่ก็ไม่ชัวร์ ไอ้เจมฮิวนี่ไม่ต้อง แกะอีกตัวเอาไปเอาไปลองดูนะสลับดู เลเน่ติดไว้มันเก่งสุดแล้วนะ โอเคประมาณสามตัวแล้วนะมีอะไรอีกไหมเอ่ย อืมก็พอได้นะ ใส่แกะกับมังกรมาดูดิ ก็ชุดนี้แหละแล้วก็ใส่แกะกับมังกรมาเพิ่ม มีมูลชุดดำเปล่าวะ ไม่ทันมอง แป๊บแป๊บ ช้านิดนะ จำหน้าไม่ได้ด้วย เออแต่มูลชุดดำก็ไม่เหมาะกับด่านนี้นะ ดูกันแล้วกัน โอ้อยู่ไหนเอ่ย เออขอหาแป๊บนึง โอเคเจอแล้วชุดดำก็มีนะครับ ก็ถ้าหาตัว top top ไม่ได้ ก็ใส่ชุดดำไปแทน แล้วก็เลือกสี่ตัวที่ดีที่สุดของเราไป แล้วก็แถมชุดดำไปตัว วิธีสู้ก็อย่างที่ผมเล่นตลอดก็คือกดโล่ไปก่อนครับ กดโล่แล้วรีบเรียกตัวออกไป ไอ้แร่ไม่ต้องไปกดมันครับ ไปฆ่าศัตรูเราก็ได้แร่ครับ โอเคไหม ไม่ต้องเสียเวลากดแร่ แต่เข้าใจอ่ะน้องมือใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง หัวแร่ไม่พอ ก็ใช่ก็ใช่แรกๆมันแร่ไม่พอเหมือนกันแหละ step ใคร step มาแล้วกันอันนี้ แต่อย่างแรกพี่เขาแนะนำให้กดโล่แล้วก็เรียกตัวเราไป แล้วก็เรียกเพื่อนไปเลย ไปช่วยกันตีป้อมให้แตกก่อนครับ แล้วก็สังเกตให้ดูว่า ถ้าเราตีเร็วเร็วพอนะ แบบพี่อ่ะแป๊บเดียวก็หลุดไปถึงป้อมสามป้อมป้อมสี่แล้วเนี่ย ก็กดแช่น้ำแข็งมันมันไปเลย แล้วก็เคลียร์ทีทีเดียวจบ แต่ถ้าเขาตีป้อมแรกเสร็จก่อนที่เราจะไปถึงป้อมนั้นก็ ก็รอสักพักครับ พอเขาเข้ามาใกล้ๆระยะโจมตีเรา ก็พัดกลับไปเลยครับ พัดแล้วก็ไปแช่แข็งที่บ้านกันเลยที่ป้อมเขาเลย เหมือนเดิมครับยัดป้อมเหมือนเดิม ก็จบตรงนั้นแหละ น่า น่าจะจบนะ มันก็ต้องจบอยู่แล้ว ก็ยืนกันจ่อๆแล้ว ถ้าไม่จบก็ดูแล้วยังไม่จบก็เมเทโอซ้ำอีกทีครับ น่าจะจบแล้วทีนี้ คือเราก็มีตัวพอใช้ไง เราไม่ได้แบบกากจนไม่มีอะไรเลย น้องก็มีเลเน่เนี่ย ไปยืนตรงป้อมติด skill อยู่แล้ว อัดตุ้มตุ้มเลย ตายหมดอะตัวเล็กๆก็ได้นี่กว่าแล้วเจ็ดดาวที่ซ้ำเนี่ย คงผ่านแล้วมั้งป่านนี้ โอเคครับ ประมาณนี้แหละ ไอ ดี นะ Job Heat Lock นะครับ J O B H E A T R O C K โอเคครับ คนต่อไป โอเคครับ น้องคนต่อไป A จุด B จุด T ศูนย์หนึ่ง คุโดชินอิจิครับ ไอ ดี ก็ H A M จุด T A N A P O O M โอเค น้องก็ฝากดูว่าตัวไหนเป็นตัวยิง splash ทีดูซิแค่มันขึ้นว่า splash ก็โอเคแล้ว อ่ะ เราก็จัดทีมคล้ายๆกันเลยนะ เราจบหลักสูตรเดียวกันแล้วอย่างเงี้ย แกะก็ได้ครับ ตัวหลักตัวหนึ่งอะมีโกบี้ master ไม่ต้องกลัวอะไรละ นี่ก็ใกล้ super super master ด้วย จัดดีหมดแล้วครับ อ่ะ น้องอัดกันได้เลยเพื่อนอนาคตไกล จัดไปแล้ว นี่มีตัวแถมด้วย ใช้ pilot แทนแซนก็ได้นะ มี skill แล้วนี่ ตัวนี้น่าจะมันน่าจะเจ๋งกว่าไง เออแซนถ้ามัน skill ออกอะมันโหด คือกวาดตัวเล็กๆตายตายเรียบอะ แต่นี่ถ้า skill ออกก็โหดเหมือนกันตี ทีที ที่สำคัญมัน ถึงติด skill มันก็ตีโดนป้อมแบบปกติครับ แต่แซนมันตี ตีเดี่ยวอะซึ่งมันตีป้อมไม่ได้แน่นอน และออกเวลาออก skill อะ skill skill มันก็ไม่โดนป้อมด้วย ก็เปลี่ยนได้ก็ค่อยเปลี่ยนแล้วกัน up up ไปก่อน ถ้าให้แนะนำก็ แซนมีให้ล่าก็ ล่าไป แต่ถ้าเปิดได้กบด่างเจ็ดดาวก็นี่ครับลงตัวนี้น่าจะคุ้มกว่าในเฉพาะตอนนี้นะ โอเคนะ แค่นี้แหละน้องครบแล้วดูได้เลยสวยงาม ที่เหลือก็รอไอ้พวกเนี่ยขึ้นเจ็ดดาว หวังว่ามันจะเก่งนะเรามาลุ้นกันว่ามันจะเก่ง ก็ถ้าให้เปลี่ยนเอาแม่มดออกก็ได้ อารมณ์เบื่อแม่มด แล้วแต่สถานการณ์นะ ใส่ชุดดำมาแทนเนี่ยก็ได้อยู่ สลับได้เยอะครับ เรามีตัวสำคัญแล้วไง ตัวสำคัญก็โคโคบี้เงี้ยสำคัญละ แกะ master ก็ พอจะใช้ได้ แล้วก็เป็ดนี่ครับ มีเป็ดมีชุดดำสี่ตัวแล้ว ถือว่าใช้ได้แล้วที่เหลือก็เอาตัวเล็กๆมาสลับสลับกันลงได้ ลองหลายๆทางไงจะได้รู้ว่าเราเหมาะกับประมาณไหน โอเคจบแค่นี้แหละ ไอ ดี ก็ แฮมธนภูมิ H A M จุด T A N A P O O M นี่ครับ add กันได้ครับ บอกมีโคบี้ master ก็ super master ไม่มีอะไรให้กลัวแล้ว ตัวเดียวกว่าทั้งฉาก เก่งเกินหกดาวแล้วเนี่ย